ครับผมกราบสวัสดีครับผมพี่น้อง จำกันว่าข้างหลังนี่หมองเขาเคยมาหว่านแหครับผม ฝนตกน้ำเต็มบ่อเลยพี่น้อง ช่วงเขามาเอาล่าสุดคือว่าน้ำมันแห้งไปแล้วครับผมบัดนี้บ่าวเบลก็ได้มีแนวความคิดครับผมว่าพี่น้องเนาะก็อยากสิ เป็น อ่าวิถีชีวิตหาอยู่หากินแบบที่อย่างที่เนี่ยผมผมก็ได้เอาปลามาผมจากบ่ออื่นที่เขาดักมาได้ครับผมก็เอามาปล่อยครับผมพี่น้องอันนี้เอามาหาตัวครับผมตัวไข่ๆครับผมตัวผู้กับตัวแม่ครับผมพี่น้องเนาะ เอามาปล่อยลงนี่แหละพี่น้องพอดีเลยน้ำมันแห้ง เดี๋ยวเขาจะได้มีปลากินยามแล้งครับผมวันนี้ปล่อยไว้มันออกลูกออกหลานพอดีครับผมก็เลยว่าเนี่ยได้ปลามาหาตัวตัวยังไงเอาตัวแม่มาแต่ผมตัวแม่ตัวผู้ล่ะเอามาปล่อยลงครับผม น้ำมันแห้งไปเลยพี่น้อง บ่มีปลามาหรอกครับผมผมเลยต้องเอาปลามาปล่อยเดี๋ยวชุดนี้เสียปลาคอมาก่อนต่อไปเดี๋ยวเสียปลานิ้นครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาปล่อยปลากันครับผม ปลาหาตัวพี่น้อง แบบนี้แหละคือวิธีที่เราจะหากินแบบยั่งยืนครับผม ปลาคอตัวใหญ่ๆเลยเดี๋ยวมาปล่อยกัน ปากแดงไปแล้วโดดตามรอบคนละ ตัวนี้ผมจะปล่อยไปเอา เอาลูกออกหลาน เบิ่งกันใกล้ๆพี่น้องหามอนุโมทนาสาธุเด้อพี่น้อง เป็นการอ่าวิถีหาอยู่หากินแบบยั่งยืนก็ต้องแบบนี้แหละครับ ปลาสอง เนี่ยตัวใหญ่ๆสิละเอามาปล่อย สาม ตัวนี้กับไข่นี่เห็นบ่ ไข่เต็มท้องเลย พอดีล่ะเขาก็จะได้ไข่ออกพอดีพี่น้อง อ่ะห้าตัว ออกหลาน เดี๋ยวต่อไปจะเอาปลานิลมาปล่อยครับผม น้ำแห้งกาบ้ากะสิ ส่วนสิ ปีใหม่กะสิโตใหญ่พอดีครับ ปล่อยลงหาตัวปลาข้อน่ะจะพอละเดี๋ยวจะหาว่าเพิ่มเรื่อยผมคันได้ปลาเล็กปลาน้อยพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้กะนี่ละ วิถีพานเบลวิถีหากินแบบยั่งยืนหากินแบบเชิงอนุรักษ์ครับผมสวัสดีครับ